สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukun channel นะคะ วันนี้ Jarukun channel นะคะ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการที่ถูกกักตัวนะคะ เนื่องจากว่าไปซักประวัติคนไข้ที่ ไปที่จังหวัดเสี่ยงมานะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้ประวัติว่าไปคลับบาร์มานะคะ แล้วก็นับจากเวลาที่ไปจังหวัดเสี่ยงแล้วกลับมา แล้วก็จะมีอาการเนี่ยค่ะ เกิน สิบสี่ วันแล้วนะคะ เราก็เลย ไม่ได้แยกโรคไปนะคะ ก็ตอนที่ซักประวัติก็ใส่หน้ากากนะคะ ใส่แว่นตานะคะ ก็แต่ว่ามันมีระยะที่เราซักประวัติเนี่ยค่ะ มันไม่ห่างพอสมควรนะคะ ก็เลยต้องมีการกักตัวค่ะ ประมาณ เจ็ด วันค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ไปตรวจ โควิดแล้วนะคะ ก็กว่าจะได้ผลนะคะ ตรวจตั้งแต่ตอนประมาณ หกเจ็ดโมงนะคะ แล้วก็กว่าจะได้ผลเนี่ยประมาณตีหนึ่งค่ะ ระหว่างรอเราก็ที่จริงก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องติดอะไรนะคะ เพราะว่าเรามีการป้องกันนะคะ มีการใส่หน้ากาก มีการใส่แว่น มีการใส่หมวกนะคะ แต่ว่าพอรอผลนานปุ๊บก็มีความรู้สึกกังวลใจเล็กน้อยนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมผลนานนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่เอ่อเราส่งไปตรวจนะคะ เพราะว่าเราตรวจเรามีการป้ายนะคะ สวอปที่โรงพยาบาลสะพาน แต่ว่าเราส่งไปตรวจที่ศูนย์วิทย์ค่ะ ศูนย์วิทย์เขาอาจจะมีคนไข้เยอะ ก็เลยเอ่อมีการได้ผลช้ามากนะคะ เมื่อคืนกว่าจะรู้ก็ประมาณอย่างที่บอกค่ะ ตีหนึ่งเลยค่ะ ก็กังวลใจเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าผลตอนนี้ออกมาเป็นลบแล้วค่ะ แต่ก็ยังต้องกักตัวอยู่ที่บ้านอีกนะคะ อีกสองวันค่ะ ถึงจะไปทำงานได้ค่ะ ทีนี้ก็จะมารีวิวนะคะว่า เอ่อ ช่วงที่ถูกกักตัวเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้มีความลำบากอะไรมากนะคะ เท่ากับการที่เราจะหาซื้ออาหารนะคะ เข้ามาทานในบ้านในแต่ละวันค่ะ เพราะว่า อ่า เราออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็การใช้เงินสดก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าสมัยนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเรามีการ อ่า จ่ายเงินออนไลน์ได้นะคะ เป็นการโอนนะคะ แล้วก็สามารถโทรสั่งนะคะ หรือว่า อ่า มีกลุ่มนะคะ เรามีกลุ่มไลน์นะคะ ที่เป็นของตลาดสดนะคะ ของโรงพยาบาล แล้วก็ตลาดสดของทั่วๆไปในชุมชนนะคะ แล้วก็สั่งเขาได้นะคะ แล้วเขาให้เอามาแขวนหน้าบ้านนะคะ เราก็เวลาที่เราจ่ายเงิน เราก็จ่ายเงินเป็นสำหรับ อ่า เขาเรียกไง การโอนเงินไปเลยนะคะ เราไม่ต้องสัมผัสค่ะ กับคนที่เขามาส่งนะคะ เราก็ไม่ต้องแพร่เชื้อ แพร่ แพร่เชื้อออกไปนะคะ ในกรณีที่เกิดเราเป็นโควิดนะคะ ก็มีความเข้าใจนะคะ สำหรับคนที่เขาต้องถูกกักตัวนะคะ ก็จะมีบางร้านนะคะ ที่เขาก็มีความกลัวนะคะ ที่เขาก็ไม่ได้มาส่งค่ะ แต่เราก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องมีความกลัวของเขานะคะ เป็นความเชื่ออันนี้ แต่ว่า แต่ว่าใน ในชุมชนนี้นะคะ ก็มีร้านให้เลือกเยอะค่ะ หลายอย่างนะคะ เราก็จะไปรีวิวทั่วๆไปนะคะ ที่ อ่า เราสั่งมาทานนะคะ แล้วก็ที่เราทำกินเองนะคะ ในช่วงที่เรากักตัวค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเราสั่งจากร้านไหน แล้วก็ทำอะไรทานกันบ้างค่ะ ไปดูกันนะคะ